ท่านผู้ชมครับตอนนี้บ่าวโบ้ก็ออกเดินทางนะจากสถานีรถไฟนะฮะ บ้านแหลบเพื่อจะมุ่งหน้าไปที่ มหาชัยเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยไปแม่กลองพี่น้องขอโทษขออภัยตื่นเต้นอยู่ในสถานีรถไฟ อ้าว ก็ถือว่าเป็นการรีวิวรถไฟเนาะพี่น้องเนาะรถไฟดีเซลรางคู่นะเสียงก็ค่อนข้างที่จะดังเนาะและก็ลมก็เย็นนะ นี่คือบรรยากาศภายด้านในของห้องโดยสารนะครับจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับเยอะมากเลยครับ มีคนจีนนะครับคนญี่ปุ่นแล้วก็จะเป็นฝรั่งนะครับ วันนี้บ่าวโบ้ก็จะ เก็บภาพบรรยากาศนะครับตลาดร่มหุบนะฮะเพื่อจะ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นถึง สิ่งที่น่าตื่นตานะครับ คาดว่าจะใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงในการเดินทาง เรียกว่าที่นั่งเต็มนะเต็มตั้งแต่สถานีแรกนะครับขนาดบ่าวโบมายืนรอยังขึ้นไม่ทันนะครับ ฝั่งนี้จะมองเห็นนาเกลือนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็จะเห็นนักท่องเที่ยวนะครับที่มา อ่า รอเพื่อจะขึ้นรถนะครับรถไฟ เศษรถตู้นะครับรถตู้จอด นี่ครับจะมีนักท่องเที่ยวที่มารอตรงสถานีนะครับเพื่อจะ เดินทางไปที่ แม่กลอง คือมันเป็นอะไรที่แบบว่า อาจจะบอกว่ามหัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งเลยครับเพราะว่า นักท่องเที่ยวเดินทางเองได้นะครับ คือตอนนี้จะบอกได้เลยว่านะฮะขบวนนี้แน่นนะฮะ แน่นไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ ยังมีอีกนะครับ ยังมีอีกนะครับนักท่องเที่ยวก็จะมาจอด อันนี้ก็จะเป็นใต้ อ่า เส้นทางนะฮะ บรรยากาศภายใน รถไฟก็จะมีแต่ต่างชาตินะครับ โอ้โหบาวโบนึกว่าบาวโบอยู่ที่ฝรั่งเศสพี่น้องเอ๋ย นี่คือประเทศไทยนะครับนี่คือไทยแลนด์ ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าฝรั่งเขาจะชอบความลำบากเขาชอบความตื่นเต้นนะครับ จะมองเห็นนาเกลือนะครับทุ่งนาเกลือ สมุทรสาครแน่นอนครับนาเกลือ สาวนาเกลือ ตอนนี้ก็ได้เวลาจะเข้าไปในเขตของ แม่กลองแล้วนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ถือว่าเราก็ จะ เข้าไปในเขตของ สมุทรสาครเอ้ยสมุทรสงครามแล้วนะครับตอนนี้ครับท่านผู้ชมครับ มาถึงแล้วครับโมเมนต์นี้ ว้าว ความรู้สึกเหมือนว่าเรายืนอยู่บนเวทีเลยครับตอนนี้ครับ สบายดีสวัสดีครับ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับตลาดร่มหุบครับท่านผู้ชมครับ ปกติแล้วนะครับรถไฟเวลาวิ่งนะครับก็จะไม่ให้มี ผู้คนหรือว่าสิ่งที่มีชีวิตนะครับเข้ามาบริเวณใกล้เคียงตัวรถไฟนะครับแต่ที่นี่ เป็นสิ่งมหัศจรรย์เลยครับ ว้าว ด้านหลังนะครับ สวัสดีครับ นี่ร้านกาแฟนะครับ โอ้โหฝรั่งเขาชอบมากเลยครับตอนนี้ มันคือสิ่งมหัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งนะครับของเมืองไทย สวัสดีทักทายทุกท่านอีกหนึ่งครั้งนะครับ ตอนนี้บ่าวโบ้อยู่ที่นะฮะ สมุทรสงครามนะฮะตลาดร่มหุบนะฮะ ตลาด ท่ามกลาง รางรถไฟนะครับ โอ้โห อันนี้ก็จะเป็นผ้าใบหรือว่าร่มนะครับ เวลารถไฟมาเขาก็จะหุบเข้าไปนะครับ แต่เมื่อรถไฟผ่านไปแล้วก็ จะ ทำการเปิดตลาดปกตินะครับ โอ้โห อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในรถนะครับ รถไฟ อันนี้ฝรั่งเขาชอบมากเลยครับ ก็ความตื่นเต้นก็ได้มาถึงแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ฝรั่งแล้วก็นักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นชาวจีนที่บ่าวโบเห็นนะครับ คนญี่ปุ่นนะครับ โบกมือทักทายกันอย่าง มีความสุขนะครับ ว้าว ต้องขอบคุณเมืองไทยนะครับ ขอบคุณเมืองไทยที่ มีสิ่งดีๆแบบนี้นะครับ บ่าวโบก็ได้มาถึงแล้วนะครับ ตลาดแม่กลองนะครับ ตลาดร่มหุบ ว้าว ว้าว สวัสดีแม่กลองครับ นี่คือประเทศไทย โอ้โห พี่น้องเอ้ยนักท่องเที่ยวเนี่ยฮะ บอกกันเลยว่านะครับ แน่นตั้งแต่ สถานีเริ่มต้นเนาะพี่น้องเนาะสถานีบ้านแหลมที่บาวโบมาเนาะ อันนี้คือบรรยากาศภายในรถก่อนนะครับ รถไฟดีเซล รางเดี่ยวนะฮะ อ้าวเดี๋ยวบ่าวโบ้จะลงไปด้านล่างครับ ตอนนี้บ่าวโบ้ก็ลงมาจาก มาจากรถไฟแล้วนะครับขบวนที่มาจากบ้านแหลม นี่คือบรรยากาศสดๆเลยนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีวันที่สามสิบมีนา มีนาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนั่นเอง ท่านผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศแบบบอกเลยเลยว่าโอ้โหซอฟต์พาวเวอร์เมืองไทยนะครับ บรรยากาศของนักท่องเที่ยวนะครับที่ แปลกใจครับแปลกใจมากที่อยากจะมาสัมผัสเห็นนะครับ ตลาดนะฮะตลาดที่ ตั้งอยู่ท่ามกลางเส้นทางของรถไฟนะครับ นี่คือรถไฟที่บ่าวโบ้มานะครับ เดี๋ยวบ่าวโบ้จะย่างไปด้านหน้าพี่น้องเอ๋ย ป้าโธ สุดยอดแล้วแบบนี้ นี่คืออีกหนึ่งสถานที่นะครับนี่คืออีกหนึ่งไฮไลท์ ที่บ่าวโบ้อยากพาทุกท่านมานะครับ โอ้โห สุดยอดครับสุดยอด โอ้โหตอนนี้ก็ถ่ายรูปกับรถไฟนะครับ บ่าวโบ้เองก็แปลกใจนะครับว่านักท่องเที่ยวชอบรถไฟ ว้าว
いっぱい人が入んねんけどいい？
สวัสดีเมืองไทยนะครับนี่คือไทยแลนด์ครับท่านผู้ชมครับนี่คือความมหัศจรรย์ใจนะครับนี่คือความตื่นเต้นที่อยากจะฝากไว้ให้ทุกท่านได้เห็นและสัมผัสนะครับกับปรากฏการณ์ที่บอกเลยว่าชาติอื่นไม่มีเหมือนไทยแลนด์นะครับภาคภูมิใจมากเลยครับบาโวเองภาคภูมิใจแทนแทนคนไทยเลยนะครับเห็นภาพแบบนี้ โอ้โห สุดยอดครับนี่เลยครับ ถึงแล้วครับสถานีแม่กลองนะครับ ว้าว ท่านผู้ชมครับลองนึกภาพไปกับบาโบนะครับลองนึกภาพเบิงนะครับว่าเป็นภาพบรรยากาศที่บอกได้เลยว่านะครับปลาบปลื้มเลยครับเห็นภาพแบบนี้นะครับประเทศไทย มีรถไฟนะครับรถไฟที่ อาจจะเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับคนไทยนะครับแต่เป็นเรื่องที่ ตื่นตาตื่นใจนะครับสำหรับชาวต่างชาตินะครับ ตลอดระยะเวลาการเดินทางของบาโบก็จะเห็น นักท่องเที่ยวที่เดินทาง เฝ้ารอทุกสถานีนะครับเพื่อจะขึ้น รอรถไฟนะครับเพื่อจะมุ่งหน้ามาสถานที่แห่งนี้ โอ้ จุดนี้ก็จะเป็นถนนนะฮะถนนที่ข้ามไปอย่างอีกฝั่งหนึ่งนะครับด้านหน้าก็จะเป็น ตลาดนะครับตลาดที่รถไฟวิ่งผ่านนะครับ นี่เลยครับจะเห็นเจนร่มนะครับร่ม จะเห็นร่มฝั่งนั้นนะครับ
อันนี้บ่เธอตลาดลมพุบอ่ะ
นี่คือตลาดร่มหุบร่มหุบจะอยู่ฝั่งนี้
โอ้ลมพุบจะอยู่ทางนั้นโอเคเดี๋ยว
เนี่ย
พาพี่น้องชมบรรยากาศทางนี้ก่อนซะเนาะ ฝรั่งแบบเยอะมากเลยไปบ่ไปบ่ไปบ่ ไปบ่
ป่ะป่ะเดี๋ยวเราข้ามไป เราจะข้ามฝั่งไปทางตลาดนะครับตลาดที่หลายๆคนอยากจะมา โอ้โหแน่นเลยครับ โอ้โห ตกลงนักท่องเที่ยวมาซื้อของหรือว่าเยอะมาก
นี่น้อยนี่ยังน้อยธรรมดา
แม่ค้า อันนี้ยังน้อยเลยไหมคะ
น้อยน้อยธรรมดานั่งนี้สองเนี่ยสองซี่กับสามซี่เข้าหมดละ
อันนี้ยังน้อยใช่ไหมฮะ
นี่น้อยปะโถเนี่ยน้อย
วันหนึ่งจะมากี่รอบครับป้า
ไปกลับแปดรอบ
แปดรอบ โอ้โห
อันนี้อันนี้เข้าไปมียังมียัง
เข้าสถานีห้าโมงสี่สิบ
อันนี้ก็จะเป็นตลาดเลยอันนี้คือแหละตลาดร่มหุบใช่ไหมครับป้าที่คนอยากจะมา โอ้โห
อ้าวรถไฟแล่นเมื่อกี้นี่แม่นบ่นี่นะ
ฝั่งนี้จะเป็นรถไฟที่วิ่งมาเมื่อกี้นี่
อ้าวเหรอแม่นบ่
แมน
อ๋อ
ได้เห็นหรือยัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว <laughs>
ใช่
เห็นแล้ว
เคยเห็นแต่ในคลิปวิดีโอเป็นปะ
แม่นได้มาแล้วมื้อนี้แบบขออย่าใส่แว่นเด้อพี่น้องเพราะว่าอากาศมันมันร้อนอีหลี
เมื่อกี้เราใส่แว่น
แสบตาแหม
อ๋อ
มันร้อน
ฮอนจะใส่หมวกตัว
ขอยืนตรงนี้ได้ไหมคะ
อ่า
โอ้ยมันสวย Come on, come on, hurry up. มาตลาดลงเข้าไปโบ
ไปเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในตลาดนะฮะตลาดร่มหุบ น้องน้ำเดี๋ยวรถจะวิ่งไปเรายืนตรงเนี้ย เดี๋ยวรถจะวิ่งไปตรงนี้เรายืนเราเราวิ่งไปตามรถ ใช่เรามายืนตรงนี้เดี๋ยวรอ เดี๋ยวบ่าวผู้จะเข้าไปด้านในนะครับรออีกอึดใจหนึ่งนะครับรอให้รถไฟวิ่งวิ่งสวนกลับไปเส้นทางเดิม เดี๋ยวเราค่อยเข้าไป โอ้โหแน่นครับท่านผู้ชมครับแน่นแน่นมาก แน่นบอกได้เลยว่าแน่น เดี๋ยวเราให้นักท่องเที่ยวเข้าไปก่อนนะครับให้รอคนซาซา เราค่อยเดินเข้าไปด้านในนะครับ ตอนนี้รถกำลังจะวิ่งผ่านไปนะครับร่มก็ทำการเก็บนะครับ
รถคันที่เรียบร้อยค่ะ
ด้านหน้าจะมีการเก็บร่ม
สถานีโปรดใช้ความระมัดระวังอันตรายเมื่อขบวนขึ้นจากขบวนรถด้วยค่ะ Please be careful about the danger of the train. ขบวนรถจะหยุดส่งผู้โดยสารไปอยู่รถลาดใหญ่
นี่ครับท่านผู้ชมครับนะฮะร่มนะฮะร่มเก็บแล้วนะครับ เมื่อรถจะผ่านไปนะครับ จะมีการเก็บ เก็บร่มนะฮะเก็บร่มนี่คือที่มาของตลาดร่มหุบนะครับ อ่ะครับผม ตอนนี้รถก็จะมาแล้วนะครับ รถไฟวิ่งมาแล้วนะครับอันนี้คือไฮไลท์เลยครับไฮไลท์ของ ของตลาดแห่งนี้ครับ โอ้โหพี่น้องครับนักท่องเที่ยวโอ้โห เป็นเรื่องแปลกไหมครับท่านผู้ชมครับเป็นเรื่องแปลกไหมครับ รถไฟธรรมดาธรรมดานะครับทำให้ต่างชาติถึงกับตะลึงนะครับตะลึง แม้ทั้งบาวโบเองยังตะลึงนะฮะ โอ้ รถไฟค่อยๆเคลื่อนขบวนออกไป ปลายทางที่บ้านแหลมนะครับท่านผู้ชมครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้โห นี่เลยครับเดินตามรถไฟเลยครับ ร่มก็จะกาง นี่เลยครับร่มมาแล้วครับ ร่มมาแล้วครับร่มมาแล้วครับ
Train because they close.
โอ้ เราก็จะเดินตามรถไฟไปนะครับ นี่คือคือบรรยากาศร่ม <laughs> โอ้ ตื่นเต้นดีครับตื่นเต้นดีครับ ตื่นเต้นดีครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับร่มมาแล้วครับ
We go back. Okay.
หลบให้ทันนะครับหลบไม่ทันเดี๋ยวร่มพาดฟาดหัวนะฮะ
ในชีวิตใช่ไหม
ร่มครับร่ม อันนี้คือบรรยากาศสดๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับบ่าวโบเองก็ได้เดินตามรถไฟเพื่อเก็บบรรยากาศ ของรถและก็ร่มที่กำลังจะกาง ลงมานะครับ ว้าว ชื่นใจเลยครับได้เห็นภาพบรรยากาศของนักท่องเที่ยวนะครับ คึกคืนอีนี้พี่น้องคึกคืนหลาย เดินไม่ทันครับ เดินไม่ทันครับตอนนี้ โอ้ สถานการณ์เริ่มปกติแล้วครับ เดินไม่ทันนะครับเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวที่ ที่เดินเต็มก่อนหน้าบ่าวบูมา บ่าวเองกับยางมาท่าน โอ้โห
Anders doe je zelf even wat in plaats van
เดี๋ยวจะเดินทะลุไป อีกฝั่งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะมองเห็นรางรถไฟ ที่อยู่ตรงกลาง เปรียบเสมือนทางเดินของ นักท่องเที่ยวนะครับ
Welcome, welcome, hello, looking shopping.
ด้านนี้ก็จะเป็นของขายนะครับ เป็นของกินแล้วก็จะเป็นร้านกาแฟ สิ่งที่เห็นก็จะมีปลาทูนะครับปลาทูแม่กลอง ที่ขึ้นชื่อของ สถานที่แห่งนี้ โอ้ยังเหลืออีกไกลครับ ยังเหลืออีกไกล โอ้โหเมื่อยให้กันเสียบาวบูยางมากก็ได้ เส้นทางรถไฟก็ถือว่าบ่ได้ไกลเด้พี่น้องบ่ได้ไกลใกล้คือกัน นักท่องเที่ยวเยอะนะฮะตลาดก็ขายดีคึกคักนะครับ โอ้ขายดีครับขายดี โอ้โหยังอีกไกลอยู่พี่น้องเลย เอ้ากะสิไปให้ถึงเนาะ สิไปให้ทะลุสิย่างไปให้ซอด ฮอดหมอง นั่งจิบกาแฟตรงนี้นะครับชม รถไฟ โบกมือทักทายตอนที่วิ่งผ่าน อีกไม่นานก็จะมีมาอีกขบวนนะครับ แม่ค้าบอกว่าวันหนึ่งมีแปด แปดเที่ยวแปดขบวนนะครับ ด้านหน้าของบ่าวโบ้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของตลาดนะฮะจุดที่ รถไฟ วิ่งเข้ามา ก็ดีใจได้พี่น้องดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดบรรยากาศของตลาดลมหุบเป็นบรรยากาศที่ เห็นกับตาตัวเองเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นบรรยากาศที่ตัวเองได้ไปเห็นนำวิวอื่นแล้วเอา เอามาให้พี่น้องเบิ่งนะฮะนี่คือบรรยากาศจริงของจริงเลยเนาะพี่น้องเนาะ ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปของบาวโบนะ ก็ อยากให้กำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ ในการทำคลิปของบาวโบโอ้ฟังนี้พี่น้องฟังนี้ นี่คือจุดเริ่มต้นนะครับ จุดเริ่มต้นของเส้นทางรถไฟที่จะวิ่งมานะครับ ฝั่งนี้เลยถนนนะฮะ ราชราช ราชรักษาเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือจุดที่รถไฟจะวิ่งมานะครับ และจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวจอดรถนะครับ รถไฟจะวิ่งมาจากฝั่งฝั่งนู่นเนาะพี่น้องเนาะฝั่งนู่นแล้วก็จะ แล่นเข้าไปช่องนี้พี่น้องไอ้ช่องที่เป็นตลาด ท่านผู้ชมครับตอนนี้บ่าวโบ้ก็อยู่ที่ตลาดร่มหุบนะครับจะเดินเข้าไปด้านในนะครับท่านผู้ชมครับเก็บภาพบรรยากาศของบรรยากาศสถานที่ที่ตัวเองได้มาเห็นและก็มาสัมผัสนะฮะบรรยากาศจริงสถานที่จริงนะครับบอกก็เลยว่า ก็จะเป็นตลาดที่ค่อนข้างแคบนะครับเพราะว่าจะเป็น สองฝั่งก็จะเป็นทางรถไฟ เดินไปเท่านั้นเองนะครับพี่น้องครับ
Eu gostei desse tuk-tuk de coloridão, bonitão.
ท่านผู้ชมครับท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปบาวโบเนาะพี่น้องเนาะถ้าท่านใดที่มักนะฮะแล้วก็ชื่นชอบในการเดินทางของบาวโบเนาะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจกันแล้วกันเนาะพี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของบาวโบด้วยพี่น้อง อ่าสนับสนุนบาวโบโดยการบอกกดขามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้จะเดินทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งนะเพราะว่าคนหลายๆเลยพี่น้องสำหรับมื้อนี้คลิปนี้สำบายดีสวัสดีครับ